พี่เอกพี่
อือฮึ
iCloud เนี่ยชอบเตือนให้ backup จำเป็นต้องทำไหม
iCloud ชอบเตือนให้ backup จำเป็นต้องทำไหมทำอะไร backup อย่างเงี้ยหรอ
สำรองข้อมูล
โอเค ทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อน iCloud เนี่ยเมื่อเราสมัคร Apple ID เราจะได้พื้นที่ iCloud มาทั้งหมด5 GB อันนี้แบบฟรีนะให้มาฟรี ทีเนี้ย5 GB เนี่ยมันมากพอที่จะสำรองข้อมูลของเครื่อง แต่ไม่มากพอที่จะสำรองข้อมูลพวกภาพวิดีโอ หรือไฟล์ของเราเองเลย มันไม่มากพอต้องไปซื้อเพิ่ม ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ซื้อเพิ่มเรามีอยู่แล้ว5 GB แล้วเมื่อสำรองข้อมูลของเครื่องเนี่ยมันพออยู่แล้วใช่ไหมแสดงว่ามันเริ่มมีการสำรองข้อมูลพวกภาพไฟล์ต่างๆ แล้วก็เกิน5 GB มันก็เลยแจ้งเตือนให้เรา backup เพราะว่ามัน backup ไม่ได้นั่นแปลว่ามันแจ้งเตือนให้เราซื้อ iCloud เพิ่มนั่นแหละ ทีนี้คำถามคือเราควรจะซื้อไหม ถ้าพี่เอกแนะนำนะ ถ้าข้อมูลของเราภาพไฟล์ต่างๆ ในเครื่องเราเราไม่อยากเอาไว้ใน iCloud ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่ม ไม่จำเป็นต้อง backup เพราะข้อมูลเครื่องเนี่ยมันถูก backup อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง backup ก็ได้ จริง ๆ แล้วสุดท้ายแล้วนะอยู่ที่เจ้าตัวเจ้าของเครื่องครับว่าต้องการที่จะเอาสำรองข้อมูลเนี่ยไปไว้ใน iCloud หรือเปล่า ถ้าต้องก็ต้องซื้อ iCloud เพิ่มแล้วก็ backup ไปใน iCloud